สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hanne Channel นะคะ วันนี้ฮันเน่อยู่กับพี่เคียวนะคะ
สวัสดีค่ะ
อันดับแรกเลยเราก็อยู่ร้านกาแฟ The Berry Store ที่เชียงใหม่ อากาศดีมากๆเลย
อืม ก็อย่างที่เห็นเนาะ โอ้
แต่ถ้ามันมีคนถ่ายรูปข้างหลังอะห้ามตกใจนะ วันนี้คือเนื่องจากมีคนทักมาหลายๆคนเลยว่า เอ่อฮันเน่คะ ระบบการศึกษาที่เบลเยียมมันเป็นยังไงบ้าง วันนี้ฮันเน่ก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่าโรงเรียนที่เบลเยียมเป็นยังไง แล้วพี่เกียวก็จะมีเป็นเป็นแขก
อืม <chuckles>
ในทอล์กโชว์ของเรานะคะ
อ่าเป็นแขกที่เป็นผู้ดำเนินรายการในการทอล์กโชว์ครั้งนี้นะคะเพราะว่าถ้าขาด
เออ
ถ้าขาดคนที่ดำเนินรายการก็จะขาดสีสันไปนิดหนึ่งอืม
อืมเออซีซันเห็นละ
โอเค อ่า สีสัน โอเค <chuckles> โอเค
<laughs> โอเค
อันดับแรกเลยพี่เกียวคิดว่าใครๆก็คงจะอยากรู้อะนะว่า เอ่อ อย่างที่ไทยเนี่ย อย่างพี่เกียวโตมาเนี่ย ก็จะเรียนกันประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนในคลาสหนึ่งอะนะคะแต่ของฮันเน่นี่มี
อืม
มีคนเยอะขนาดนี้ไหม?
เออ อันดับแรกเลยที่สำคัญคือที่เบลเยียมเราไม่มีโรงเรียนเอกชนโรงเรียนคือของรัฐบาลหมดเลย
อืม อ๋อเหรอ? โอ้ อืม
คือโรงเรียนโรงเรียนทุกที่มันก็เหมือนกันหมด เราก็จะไม่ไม่ค่อยเปรียบเทียบกันว่าแบบโอ้โรงเรียนตรงนั้นดีกว่า โรงเรียนตรงนี้ดีกว่า เพราะว่ามันก็เหมือนกัน แล้วก็เลย
อืม
จะเลือกโรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้านเรามากที่สุด เพราะว่ามันสะดวก
อืม ใช่ๆ
เพราะว่า
ๆ
เด็กเบลเยียมเขาก็ต้องปั่นจักรยานไปโรงเรียนเลย
อ๋อ เหรอคะ ฮันเน่ก็ต้องปั่นเหรอ?
ใช่ ใช่ ปั่นทุกเช้าทุกเย็นเลย
อ๋อ ทุกฤดูเลย
ทุกฤดู ใช่อะหิมะตกฝนตกหนาวแค่ไหนอะคือหนาวมากอะหน้าจะแดงหมดเลยบวมด้วยอะ
<chuckles> อ๋อ
จมูกอะมันมันแช่อะถูกแช่
งั้นฤดูหนาวก็คงจะเป็นฤดูที่ยากที่สุดในการปั่นจักรยาน
ใช่เราก็เลยจะจะเลือกโรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้านที่สุด
อืม
ใช่ค่ะ รู้ไหมพี่เคียวตอนที่อันนี้เป็นเด็กแต่ว่าน้องสาวก็ก็ตัวเล็กอยู่ใช่ไหม
อือฮึ
แม่ของอันนี้ก็จะปั่นจักรยานคือโยรินเนี่ยจะอยู่ข้างหน้ามาริเซอีกคนหนึ่งจะอยู่ข้างหลังอ่ะมันที่เบลเยียมเราก็มีแบบมันเป็นตะกร้าที่เราต้องแบบติดกับจักรยานตรงหน้า
อื ม
แล้วเด็กก็จะอยู่ในตะกร้าที่มีล้อเลยอ่ะ
เหรอ แล้วแม่ไหวเหรอ?
แม่ต้องไหวสิ
โอ้โฮ
แม่ทั่วโลกต้องไหวอ่ะ
พี่ พี่เกียวไม่อยากเป็นแม่ที่เบลเยียมที่สุด <chuckles> ที่ประเทศไทยก็จะร้อน
อืม <chuckles>
ๆ หน่อยอะเนาะ
ใช่อะแต่ตอนนี้ก็คิดถึงมากอะตอนนั้น
ใช่ อืม
อิจฉาเพื่อนที่มีพ่อแม่ส่งไปเรียนแบบอิจฉาเขามากแต่ตอนนี้คิดถึงการปั่นจักรยานในอากาศที่โล่ง
เหรอ? เออ <chuckles>
ไม่ร้อน
โอเค เข้าใจๆ
อืม
ๆ อะ ตอบคำถามต่อไปนะ ขอถามเรื่องค
อ๋อไม่ใช่ยังไม่ได้ตอบคำถามกับพี่คิวเลย
เออ ใช่
<chuckles> ที่เบลเยียมอะโรงเรียนฮันนี่เรียนกับ
อืม
สิบสาม คน ซึ่งมันเป็นห้องที่แบบเล็กมากๆน่าจะเพราะหมู่บ้านของฮันนี่ก็เล็ก
อืม ๆ อือฮึ อือฮึ
โรงเรียนก็เล็กตามไป
อือฮึ ค่ะ
ส่วนมัธยม มันเป็นปีที่มีคนน้อยอะ ก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนอะ นี่เรียนกับ
อืม
อีก สอง คน คือเราเป็นห้องเรียน สาม คนค่ะ
โอ้ อันนี้ก็ไม่ต้องแย่งกันสอบได้ที่ หนึ่ง สอง สาม เลยสิคะ <chuckles>
ใช่ แต่ถ้าเราไม่ชอบเขา เราก็ไม่มีเพื่อนไง เออ
เออใช่ อยู่กันน้อยมากเลยอะ
อยู่กันน้อยมาก แต่มันก็โอเคดี เพราะว่าแบบมันคล้ายกับเป็นครอบครัว
อืมใช่คุณครูก็สอนได้ทั่วถึงมั้ง
อันนี้ก็ชอบ ใช่ แล้วทุกคนก็รู้จักกันและกันน่ะ
อืม
ก็ ก็ชอบมากเลย
โอ
อืม
๊ย ดีจังอะเนาะ
อืม
แล้วก็พูดถึงค่าเทอมหน่อยแล้วกันค่ะ เป็นอะไรที่เด็กไทยทุกคนก็ตอนนี้ก็กำลัง ส
อา
อยากรู้มาก ๆ เลย อืม
คืออันนี้บอกแล้วใช่ไหม ไม่มีเอกชน มีแต่โรงพยาบาลรัฐบาล
อืม
ซึ่งค่าเทอมก็จะเท่ากันหมด แล้วตอนนี้ถ้าจะบอกว่า
อืม
เอ่อ คนไทยต้องตกใจมาก
อืม
คือที่เบลเยียมไม่ต้องจ่ายค่าเทอมค่ะ การศึกษามันฟรี แต่อย่าตกใจแล้วก็รู้สึกว่าโกหกนิดหนึ่งเวลาพูดแบบนี้ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ฟรีทั้งหมดนะคะทุกคน
อืม
ถ้ามันมีทริปทัศนศึกษาพิเศษ หรือว่ามัน
อืม
มันมีอะไรพิเศษเราต้องจ่ายเองอะ อย่างเช่นเราต้องการกระเป๋าใหญ่ๆ
อืม
เราต้องการปากกาแบบนี้แบบโน้น เราต้องจ่ายเอง ซึ่งมันก็ไม่ใช่ฟรี คิดว่าถ้าเป็น ค่าเทอมประถมมันน่าจะประมาณ สามหมื่น สำหรับส่งเทอมนะคะ ถ้าเปรียบเทียบ
คือปีหนึ่ง สามหมื่น
ใช่ ใช่ถ้าเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายที่เบลเยียมมันก็โอเคมากๆส่วนมัธยมน่าจะ
อืม อืม
สี่หมื่น มั้ง
อืม ต่อ หนึ่ง ปีเหรอคะ?
ใช่ ต่อ หนึ่ง ปี คิดว่านะ จริงแล้วอันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจแต่ประมาณนั้นค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าแบบ
อื ม
เราจะไปทริปทริปทัศนศึกษาที่พิเศษมากๆ แล้วเราต้องจ่ายเองอะ แต่ว่ามันก็ไม่จำเป็น เขาจะไม่บังคับให้เราไปด้วย
อืมอันนี้คือค่า
อืม
ค่าใช้จ่ายนี่รวมทริปทัศนศึกษาแล้ว
เอ่อ ทริปทัศนศึกษาที่แบบจำเป็นอะที่เขา
ที่เขาต้องระบุไว้ในอืม
ใช่ ที่เราต้องไปจริงๆ
อื
แต่มันก็มีทริปไปอิตาลี
ม
อันนั้นเราต้องจ่ายเอง แต่มันก็ไม่จำเป็นต้องไป เราเลือกเองได้
อืม สรุปก็คือฟรี แต่ว่าก็มีค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่แทรกมาระหว่างนั้น่ด้วย
ใช แต่คิดว่าถูกกว่าที่ไทยมากมากๆเลย
ใช่โรงเรียนเอกชนของดี ๆ ของไทยก็แพงกว่านั้นมาก
มันก็พูดถึงแบบคุณภาพของ ของ ของโรงเรียน
ของโรงเรียนอืม
ใช่ แต่ที่เบลเยียมเราจะไม่แยก แล้วเราคือทุกที่เข้า เท่ากันหมดเลยใช่
อืม ดีมากเลยค่ะคุณ Hanne คะคำถามต่อไปคือมียูนิฟอร์มไหมอะ?
อา ไม่มียูนิฟอร์ม
อืม
ใส่ชุดอะไรก็ได
อื้
อันนี้มันไม่มีกฎเลยแต่ว่ามันต้อง
มดีจังเลย
เราต้องใส่ชุดที่สุภาพ เช่น ห้ามใส่สายเดี่ยว ห้ามใส่กระโปรงสั้น ห้ามใส่รองเท้าแตะ แต่ว่าที่เบลเยียมก็หนาวตลอดเลย เกือบตลอดปี เราก็ต้องใส่แจ็กเกตหนา ๆ ตลอดอะ
อืม แล้วกางเกงส่วนใหญ่เขาใส่กางเกงอะไรกันไป
ก็ใส่กางเกง กางเกงขายาว ใส่รองเท้าอะไรก็ได้
ขายาว อืมส่วนใหญ่เป็นจีน
ใช่ จีนส์บ้าง
อืม
ใช่ แล้วก็เลือก เลือกเองหมดอะ
ต้องเปียผมไหมคะ?
ไม่ต้องเปียผมก็ได้อะเลือกแบบ
<chuckles> อ้อเหรอ ปล่อยยาว
ใช่
ๆ ก็ได้เลย
ปล่อยยาว ๆ ก็ได้
อืม
ใช่ๆ แต่ช่วงที่มีเหา มันน่าจะมีกฎนิด
<chuckles>
พิเศษนิดหนึ่งอะอา
อือ ๆ ๆ ๆก็ต้องรักษาความสะอาด
พูดถึงเหาก็ <chuckles>
คันหัว <chuckles> โอเคค่ะ
คันหัว <chuckles> อืม
แล้วการวัดผลการเรียนเป็นยังไงบ้าง เขาตัดเป็นเกรดไหม
อ๋อ
หรือว่ายังไงอะ?
มัน มัน มันก็ไม่เหมือนกันนะพี่กิโอ เราจะไม่มีระบบแบบ เอ บี ซี มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์แบบเต็มร้อย
อืม อืม
อ่า ช เช่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
เอ่อ ซึ่งอันนี้ก็ไม่เหมือนกัน อะไรอีกแล้วที่ไม่เหมือนกันจดไว้อะ
อืม <chuckles> อ๋อ นี่เตรียมคำตอบให้เลยเหรอคะโอเค
ใช่ เตรียมนิดหนึ่งอะ
ดี๊ ๆ เนาะ <chuckles>
เอ่ อ ใช่ค่ะ เราก็จะสอบปีละ สองครั้งคือช่วงคริสต์มาส
อืม อืมค่ะ
แล้วก็ช่วง Summer ค่ะ คือก่อนหยุดหน้าร้อน
อืม
เราจะต้องสอบ แต่ระหว่างนั้นเราก็มีเก็บคะแนนทุกวันเลย และอันนั้นมันหนัก
ทุกวันเลยเหรอ?
ใช่ แก้วรู้สึกว่าแบบระบบการศึกษาที่เบลเยียมมันก็หนักพอสมควรนะคะ คือกลับบ้านอะต้องทำการบ้าน สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงขึ้นไปอะ
อ้าว แล้วไม่มีเรียนพิเศษเหรอคะ?
ไม่มีเรียนพิเศษอะไม่มีเรียนพิเศษ
อืม
อันนั้น อันนั้นก็ตอนแรกที่ไทยเราไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องมีเรียนพิเศษอะ
ก็เพราะโรงเรียนเขาสอนไม่พอ
คือ เออ
อืม
ที่เบลเยียมเราไม่มีเรียนพิเศษเลย คือกลับบ้านจะต้องไป hobby ไปเต้น เล่น เอ่อ เล่นวอลเลย์บอล ไปเล่นดนตรี
ทุกคนต้องมี ฮ็อบบี เหรอ?
เขาก็จะกระตุ้นให้ทุกคนมี hobby มันก็สนุกอะ เด็กทุกคนก็อยากทำอะ
อ
ฮันเน่ทำบัลเลต์
ื ม
เต้นบัลเลต์แล้วก็
เต้นบัลเลต์เหรอ ลุลุกเต้นให้หน่อยได้ไหม?
ค่ะ
<chuckles>
แล้วก็ เอ่อ อะไรอีก ทำ athletics อะไรแบบนี้ ใช่
อ้อ เหรอ โอ้ แต่ เอ่อ สมมุติว่า อา สมมุติพี่เกลเรียนเก่งมาก
อา
ๆ แล้วพี่เกลได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเก่งไหม?
ก็เก่งอะ ใช่ เกดว่าเก่งอะ
อืม
เก่ง
มันเทียบได้ทั้งประเทศเลยเหรอ?
อืม แบบไหนอะ?
แบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพี่เกลสามารถไปเทียบได้กับเด็กนักเรียนทั้งประเทศได้ไหม?
เราจะไม่ค่อยเปรียบเทียบกันน่ะ ที่เบลเยียมเราจะไม่เน้น
อืม
เอ่อ คะแนน เราจะเน้นพรสวรรค์ของแต่ละคนมากกว่าเช่น อ้อ คนนี้น่าจะ
อืม
ไม่เก่งในเรื่องคณิต แต่ว่าเขาวิ่งเก่ง
ค่ะ
เก่ง มันก็เป็นพรสวรรค์ของเขาที่ทุกคนจะรู้
อ๋อ
อืม แต่ว่าต้องเก่งถึงจะผ่านได้นะ ถ้าสอบตกตลอดเวลาก็ผ่านไม่ได้นะ
ก็ต้องได้ซ้ำชั้นนะ
ใช่ ซ้ำชั้น แล้วอะไรอีกที่แบบที่ไทยเห็นได้ชัด คือครูชอบนักเรียนที่เลียขา
<chuckles>
แต่ที่เบลเยียมเราจะไม่ชอบอะ
เขาเรียกว่าคะแนนจิตพิสัย โอ้คุณไม่เก่งไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ ไม่มี
แต่ถ้าคุณเป็นเด็กดี ครูก็จะให้คะแนนพิเศษ
ถ้าไม่มี เราไม่มี คือคิดว่าครูจะไม่ชอบมากกว่า
<chuckles>
ใช
อืมใช่
่
แต่คนไทยก็คนที่พูดเก่งหน่อย อ้อนนิดหน่อย เลียขาเก่งก็จะได้คะแนนค่อนข้างจะ
อืม อันนั้นน่ะไม่มีแต่ว่าอะไรที่ครูจะชอบ
อืม
คือแบบเด็กที่แสดงความคิดเห็น
อือฮึ
พูดเก่ง เด็กใจกว้างอะ
อ้าว แล้วเราแสดงความคิดเห็น แล้วถ้ามันไม่ตรงกับครูคิดเห็นล่ะ ครูไม่หักคะแนนเราเหรอ?
คือ อืม มันก็มีวิธีการแสดงความคิดเห็นที่สุภาพ แล้วมันไม่ใช่เพราะเราไม่เห็นตรงกันว่าเราผิดแล้วคนนี้ถูก
อืม อืมแสดงว่าการเรียนของหนูนี่กระตุ้นให้ทุกคนแสดงความคิดเห็น
ใช่ ใช่ ตอนนี้เรียน มช บางทีเนี่ยก็ต้องแบบ อยากจะพูดมาก ๆ แต่รู้มัน ที่นี่น่าจะพูดไม่ได้ อันนี้ก็ไม่อยากจะเถียง่กับ
ใช
กับอาจารย์อะ แต่บางทีเราก็รู้สึกว่า เออ ไม่เห็นด้วยกับอันนี้
อื
แล้วทำไมเราพูดไม่ได้
ม แล้ว แล้วส่วนใหญ่การเรียนมันจะเป็นการแบบอภิปรายไหม
อืม
โต้วาทีอะไรอย่างงี้ไหม?
มันมันก็มีเยอะ ใช่ มีอะไรแบบนี้เขาไม่ค่อยชอบ
อ๋อ เหรอ
theory เราชอบ practical แบบ
อืม
ภาษา ถ้าเรียนภาษาเราจะต้อง ไม่ต้องเรียนคำศัพท์ แต่ว่า เรียนรู้การสื่อสารในชีวิตจริงมากกว่า
อ๋อ เหรอ
ใช่ค่ะ
ดี ๆเนาะ ดีจังเลย
ที่เบลเยียม เอ่อ แล้วก็เริ่มเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ ม. สอง ค่ะ ซึ่งตอนอายุสิบสี่แล้ว
อืมอ๋อ
น่าจะเพราะตั้งแต่
โอ้
ป. สาม เราต้องเรียนภาษาฝรั่งเศส เพราะว่าที่เบลเยียมเราพูด สาม ภาษา แล้วก็เริ่มเรียนภาษาอังกฤษช้า
ภาษาอะไรบ้างอะ?
คือเยอรมัน ฝรั่งเศส แล้วก็ดัตช์ แต่
อืม
ภาษาแม่ของฮันเน่คือดัตช์ค่ะ
อืม แต่ว่าเรียนภาษาอังกฤษนี่ยังท่องจำไหม Tense ต้องเป๊ะเวอร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้าง
เพราะว่าเรียน ช ช้ามากเลยอะ เริ่มต้นเรียนช้ามาก
เออ มันก็มีบ้างอะ มันก็สำคัญนะ
อืม
ถ้าเราไม่รู้จัก tense เราก็ใช้ภาษานั้นไม่ได้
อืม
มันมีตั้ง สอง อะ
แต่อะไรที่ทำให้ Hanne ถึงพูดไทยได้ ภาษาอังกฤษได้เก่งกว่าพี่เกียวขนาดนี้อะ
ภาษาอังกฤษเหรออา
ใช่
อืม มันน่าจะเพราะว่า ระบบการศึกษาจริงจังกว่า
อืม พี่เกียวก็จะชิล
ยิ่งเป็นมัธยมแบบมัน มันจะไม่ชิลเลยอะ
ๆอ๋อ พี่เกียวก็จะชิล <chuckles>
เอ อ อันนี้เครียดมากค่ะสมัยมัธยมยากกว่าตอนนี้เรียนที่
อืม
มช น่าจะก็เพราะเราโตแล้ว เรารู้เราจะดีลกับมันยังไง แต่เด็กที่เบลเยียมเครียดมาก เพราะเรื่องนี้
อื
อืม
ม สู้ ๆ นะเด็กเบลเยียม
อืม
<chuckles> โอเคค่ะ แล้วในส่วนของ อะ มีทัศนศึกษาบ่อยไหม?
คือที่มันก็
เห็น เห็น เคยเห็น แอบเห็นรูปไปหลายที่เลยเหรอคะอืม
อืมคือมันมันขึ้นอยู่กับแต่ละโรงเรียน แต่ละโรงเรียนไม่เหมือนกันน่ะ บาง บาง บางโรงเรียนเขาจะมีทริปเยอะ
อืม ๆ
บางโรงเรียนเขาจะมีทริปน้อย มันขึ้นอยู่กับเราเรียนที่ไหน แต่โรงเรียนของฮันนี่ก็ค่อนข้างเยอะ ฮันนี่ก็เป็นนัก
อืม
นักศึกษาแลกเปลี่ยนไปสวิสแล้วก็ไปไอร์แลนด์ ก็ไปฝึกภาษาที่นั่น
ไอร์แลนด์นี่คืออังกฤษเปล่า?
มันติดกับอังกฤษแต่มันเป็นไปคนละประเทศประเทศอะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
อืม ก็ไปเรียนที่นั่นหนึ่งหนึ่งน่าหนึ่งอาทิตย์กว่าๆแล้วเขาก็จะไปเรียนมาเรียนที่เบลเยียมเหมือนกัน
แลกเปลี่ยนกันว่างั้นอืม
ใช่แลกเปลี่ยนกัน
ๆ ๆ ๆ ดีจัง ก็ได้ประสบการณ์
ใช่ ใช่ประสบการณ์ได้ภาษาได้มิตรภาพใหม่
อืม
สนุกอะเอ่อโรงเรียนก่อนอันนี้ก็ไปลอนดอนไปปารีสไปอิตาลี แต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา มันไม่จำเป็นต้องต้องทำอะ
เรา เราเลือกได้ว่าจะทำหรือไม่ทำ
เราเลือกเอง ใช่ๆแต่อันนี้ก็ชอบไปโรงเรียนชอบครูชอบเพื่อนนะก็อยากไป
อืม แล้ว Hanne อะกินเจใช่ไหม
ใช่กินเจ
โอ้ แล้วเรื่องอาหารกลางวันล่ะคะ กินกันยังไงอะ?
อ๋อต้องเอาไปด้วยเอง แม่จะต้องเตรียมไว้ให้ค่ะ
อืม
มันมีแต่โรงเรียนบางที่ที่เขาจะมี kitchen แล้วก็มีอาอาหารให้แต่ต้องจ่ายเองนะ
อืม เหรอ?
แต่โรงเรียนของฮันเน่เล็กมากมัธยมก็เล็ก
อือฮึ
แม่ก็จะเตรียมไว้ให้อะ
อ๋อ แล้วเพื่อนคนอื่นล่ะคะ
อืม
เขาทำยังไงกันน่ะ?
เขาก็ทำเองมาทำ lunch box ทำแบบขนมปังแซนด์วิชอืมว่าแบบอาหารที่เหลือของอีกคนนึงแม่ก็จะชอบเอาไปให้
อ๋อน่ารักมาก อืม แล้วแชร์กันไหม
ใช่
เราแชร์กันกับข้าวกับเพื่อนไหม?
แล้วก็กิน ไม่ค่อยแชร์อะ
อ้าว เหรอ
เออก็กินของใครของมันอะอืม
<chuckles> กินของใครของมันแต่นั่งด้วยกันไหม?
ใช
อืมถ้าพูดถึง
่
ณ โรงเรียนมัธยมหรือประถมก็ได้
อืม อืม
สิ่งที่ จริง ๆ แล้วถ้าแวบแรกที่คิดถึงอะ เวลาย้อนไปคิดถึงโรงเรียนอะคิดถึงอะไรมากที่สุด?
อืม เพื่อน
อ
เพื่อนแล้วก็ครูที่เหมือนเพื่อนน่ะ
ืม
เพราะว่ามันจะมีบ้างว่าแบบ
เหรอ
เพราะว่าเราไปโรงเรียนเล็ก เราก็แบบสนิทกัน
สนิทกันมาก
ใช
ใช่ พี่เกี่ยว พี่เกียวพอจะนึกภาพออกนะว่าจะสนิทกันยังไง
อืม แค่แบบทราบแบบ แต่นี่ อันนี้ก็ย้ายมาที่นี่ ไม่ค่อยเจอเขาอีกแล้ว
ค่ะ
เรามิ มิตรภาพก็หายนิดหนึ่งอะ บางคนเราก็ไม่รู้ตอนนี้เขาทำอะไรในชีวิต
อืม
เราเคยสนิทกันมาก แล้วตอนนี้ก็แทบเป็นคนแปลกหน้าให้กันน่ะ
ใช่ พอเวลาผ่านไปเราเติบต่างเติบโตขึ้น
อืม ใช่
ซึ่ง
แบบนั้น
ถ้าบังเอิญเขามีโอกาสได้มาดูคลิปนี้นะคะ <chuckles> อยากจะคุยอะไรกับเขาหน่อยไหม <chuckles> ทั้งเพื่อนและครู <chuckles>
Ik mis jullie. Veel groetjes vanuit Thailand. พูดเรียบร้อยอะ
แปลว่าอะไรคะ?
บอกว่าคิดถึงมาก
แล้วมีอะไรเจอะ ไทยแลนด์อะ
ๆ อ๋อ บอกว่าตอนนี้อยู่ไทย แล้วก็
อ๋อเหรอ
ฝากสวัสดีจากไทย
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่เกียวจะช่วยแชร์นะคะ ฝากทุกคนช่วยแชร์
อืม
ช่วยกดไลก์ เผื่อจะได้เห็นถึงอาจารย์ <chuckles> ที่เบลเยียมนะคะ
<chuckles> อื
โอเค วันนี้ต้องขอบคุณ Hanne มาก ๆ เลย ไม่ได้ขอบคุณที่มาเป็นแขกให้พี่เกียวนะ ขอบคุณที่เชิญพี่เกียวมาเป็นแขกในคลิปนี้นะคะ <chuckles>
<chuckles> ขอบคุณพี่เกียวด้วย เพราะว่ารู้คนไทยหลายคนเขาก็มีมีคำถามเยอะ
อืม
มันก็ง่ายถ้าพี่เกียวตั้งคำถามให้แล้วนี่แค่ตอบอ่ะ
ใช่
อืม
ๆ ๆ มันเป็นคำถามที่พี่เกียวคิดว่ามันเป็น เบสิก ที่คนไทยทุกคนจะคิดเหมือนพี่เกียว
อืม อืม
แล้วก็ขอถามสุดท้ายเลยนะคะว่า ที่โรงเรียนมีคนหล่อ ๆ ไหม?
<chuckles> ก็มีมันมีคนแบบเหมือนที่ไทยมันจะมีคนหล่อมันจะมีคนที่ชอบเม้าท์มอยมันจะมีคนแบบ
อืมแล้ว แล้ว Hanne นี่ Popular ไหม ตอนที่อยู่โรงเรียน?
คือโรงเรียนเล็กเรียนในห้องสามคนแล้วก็ทุกคนก็
สามคน โอเค
popular เท่ากันนะแต่ว่าที่ไทยอะมันก็เหมือนกับที่ที่เบลเยียมนะพี่คิดว่ามันจะมีคนแบบอ้วนเสียงดังมันจะมีคนเงียบมันจะมีคนหล่อ
โอเคค่ะ <chuckles> อะไรนะอะไรเสียงดังนะ อ้วนเสียงดัง คือใครเหรอ <chuckles> พี่ไม่เห็นรู้จักเลย
<laughs>
<chuckles>
อ่า
เออ
โอเค
ก็โอเค วันนี้ขอจบคลิปกันเท่านี้นะคะ
พอแล้วใช่อยากจะไปกินขนม
ฮันเน่มีอะไรคุยกับ เอฟ ซี เปล่า?
ก็ขอบคุณที่มาดูคลิปนี้นะคะขอโทษที่หายนานคือไม่มี inspiration ทำคลิปอะ
อืม แต่เครียดเรื่องโควิดด้วยแหละ
แต่ว่าตอนนี้ใช่ใช่ค่ะตอนนี้ก็จะทำคลิปมากขึ้นนะ
อืม อืม
แล้วก็ขอบคุณที่เป็นที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ไว้เจอกัน